ค่ะ เขาเป็นแฟนกัน ก็ใช่ก็วันนี้คิดว่าน่าจะไป เป็นแขกรับเชิญในงานเขาเหมือนไปเป็นสักขีพยานในความรักของเขาสองคน เหมือนทุกคนก็เป็นแขกในงาน แล้วก็ มาดูเขารักกัน ได้เจอเจนเก้าไหม เจอเจนบ้างค่ะ จะมีผลงานกับไมกี้อีกไหมไม่แน่ใจ ปิดน้ำด้วยนะปิดแล้ว เราก็มีแฟนไปด้วย <laughs> เอาของเล่นไปถูหน้าทำไมครับ ทุกคนอันนี้มันที่ล้างหน้าค่ะ ยาก็ไปกับแฟนไง พูดอะไรเนี่ย พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมคะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะ รอยาแทนขึ้น Impact ก็วันนี้ไงขึ้นแล้ว วันนี้ได้ขึ้นแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ยผมผมเปียก ขอล้างหน้าแป๊บนึงนะทุกคน โอเคเสร็จแล้ว อยากไปบวงสรวงตอนแรกอ่านว่าอยากไปบวช <laughs> ตกใจหน้าสดตัวเองอะ <laughs> ทำไมคนเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วเล็บหายไปไหน เล็บหลุดแล้วค่ะ ชอบหน้าสดคนน่ารักจริงเหรอ <laughs> พูดจริงเหรอ จะไปแล้วนะ ต้องให้แปรงฟันโชว์ไหม คงไม่ต้องหรอกเนาะ ทุกคน มีใครได้ดูคอนเสิร์ตไหมวันนี้ มีใครได้ดูคอนเสิร์ตไหม <coughs> ยังไม่หายคิดถึงเลย หายไปตั้งหลายวันรู้ไหม มีคนเขาคิดถึงนะ <laughs> ไปแล้วนะคะ ดูออนไลน์สุดยอด แคปแล้วเอารูปมาให้ยะดูบ้างนะ ยะยังไม่เห็นตัวเองในออนไลน์เลย ทุกคน แท็กยะมาด้วยนะยะอยากเห็นอ่ะ แท็กยะมาด้วยนะ ได้ไหม แม่ค้าจะมาขายของอีกไหมคะ เขาได้ของมาขายใหม่แล้ววันนี้ วันนี้มีไอศครีม มีปู แล้วก็มีอะไรไม่รู้อย่าเพิ่งไป ฝันดีลงหน้าบ๊ายบาย ต่อเวลาหน่อย <laughs> พี่พาม ญดาจะไปแล้ว ญดาต้องไปแล้ว ญดาต้องไปอาบน้ำแล้ว <laughs> ญดาไปแล้วนะคะทุกคน bye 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 bye